ห้า ข้อทำไมเราถึงควรซื้อซิมเทพให้แม่ใช้ หนึ่ง คุ้มค่าคุ้มราคา
ออยดูสิดูดูแม่ใช้เน็ตอะวันละสามสิบบาทเองอะ แม่ นี่หนูใช้วันละห้าบาทเองนะ
สอง จ่ายครั้งเดียวใช้ได้ยาวๆหนึ่งปี
แม่ได้ อ๋อเดี๋ยวแม่สมัครเน็ตแป๊บนึง
โอ้โหเนี่ยบอกถ้าใช้ซิมเทพตั้งแต่ทีแรกนะก็ไม่ต้องเติมไม่ต้องสมัครใหม่แล้ว
อะไรแล้ว
สาม มีโปรโทรฟรีไม่ต้องสมัครเพิ่ม
โอ๊ยแม่ปวดท้องโทรเรียกรถพยาบาลหน่อยสิ
ฮะ ปวดท้องเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแค่สมัครโปรโทรก่อนเมื่อเช้าแม่สมัครกับโปรเน็ตน่ะ
ใช่ โอ้
แป๊บนึง
ยบอกแล้วว่าให้ใช้ซิมเทพเนี่ยเขาโทรฟรีด้วย
แป๊บนึง
สี่ ป้องกันการสมัครบริการเสริมที่ไม่ต้องการ
ออยออยดูนี่สิข้อความอะไรก็ไม่รู้ว่าไม่รู้แม่จิ้มอะไรผิดไปหรือเปล่าเนี่ยเขาจะเก็บเงินแม่ไหม
ถ้าแม่ใช้ซิมเทพนะไม่ต้องกลัวจิ้มผิดหรอกเพราะว่ามันตัดไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นซิมระบบเติมเงิน
เออเออ โอเคโอเค
และข้อสุดท้าย เดือนนี้เป็นเดือนแห่งเทศกาลวันแม่ ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะซื้อของขวัญให้คุณแม่เป็นอะไรเนี่ย แก้มแนะนำเป็นซิมเทพเลยค่ะ เหมาะแน่นอน เพราะว่าทั้งดูหนังดูซีรีส์ จะฟังเพลงก็ได้ หรือว่าจะวิดีโอคอลหรือโทรหาลูกๆก็ได้ เรามีความเร็วให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ หก เมก สิบห้า เมก ยี่สิบ เมก แล้วก็ หนึ่งพัน เมกเลย ส่งความคิดถึงให้คนที่บ้านได้ง่ายๆด้วยซิมเทพนะคะ อย่าลืมนะคะ ซิมเทพต้อง melonthai ค่ะ